สิบสี่บทสวดมหาสมัยสุดเอวัเมสุตังเอกังสมายังภควาสักเเกสุวิหารติกาปิราวัตุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเขนัสทิงปัญจมามเตหิภิกขุสะเตหิสะเพหิวารหันเตหิทัสสิจโรกาทธาตุหิเทวตา เยผูเยนัสนิปัติตาหุนตีพระกวนตังทัศนายาภิกขุสังขันจะอัตาโคจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวานังเอตตาโหสิอายังโคพระกวาสเกสุวิหารติกาปิละวัตุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเขนัสทิงบัญมาเตหิภิกขุสเตหิสเปหิวารหันเตหิ ทัสส์เหตุจาระกัดธาตุเหตุเทวตาเยปุเยนาสนิปัดิตาหอ่นตีปัะขวันตังทัศนายาภิขุสังขัญจายานุนาวายัมปิเยนะปัจขวะเตนุปัสสังกเมยามา อุปสรรคะมิตาภะคะวะโตสันติเกปาเจกาคาธาปัสสยามาติอะทาโคตาเทวตาสยยท้าปีนามาพาระวะปุริโสสัมมินชิตังวาภาหังปัสสาไรยะปัสสาริตังวาภาหังสัมมินชายะเอวเมวัสุทาวะเซสุเทเวสุอันตรหิตา ปัจกวาตัปุระตัปาตระหังสุอัตขโคตาเทวตาปัจกวันตังอภิวาเทตวาเอกะบันตังอหังสุเอกะบันตังที่ตาโคเอกาเทวตาปัจกวาตสันติเกยิมังคาทั้งอภาสิมหาสามโยปาวานสัมมิงเทวกายาสามะคตาอาคัตธรมหะอิมังธรรมะสมัยยังตะกิตาเยวะอปปราชิตะสังคันติอัตขโคอปปราเทวตาปัจกวาตสันติเกยิมังคาทั้งอภาสิ สัตตะโคภิกาโวสมารถหังสุจิตังอัตโนจักมักังสุสาราทิวาเนตานิกหิตวะอินทรียานิรักันติปันทิตาติอัตตะโคปาราเทวตาพระคุณวตุสั้นติเกยมังคาทั้งอภาเสเฉตวาคี่รังเฉตวาปลีคังอินทักี่รังโอหัจมเนชาเตจารันติสุทาวิมาราจักขุมตาสุทันตาสุสุนาคาเตอัตตะโคปาราเทวตาพระคุณวตสั้นติเกยมังคาทั้งอภัสเซ เยเกจิพุทธังสรานังคตาเสนาเตคามิสันติอปายยะภูมิงปาหะยามนุสังเทหังเทวะกายังปาริภูเรสันติเตอตโกภะกวาภิกขุอมันเตีเยปุเยนะภิกขเวทัสสุโรกาถาตุสุเทวตาสันนิปติตาหุนติตาทากตังทัศนายภิกขุสังคันจะเยภิเตภิกขเวใเฮสุงอติตาธรรมทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีภะกัมันตานังเอตตาปรมาเยวะเทวต ศาสนิปฏิตาบาห่งสุงสยธทาปีไมหังเอตาระหิเยปิเตปิกเวพวเวสันเตอนาคตมาทานังรหันโตสัมมาสัมพุทธเตสัมปีปะกัันตาัง เอตารมายวะเทวตาสันนิปฏิตาภวิสันเตไสยทดาปีไมหังเอตาระหีอาจิกิตสามมพิกเวเทวกายานังนามานิกิยิตซามมพิกเวเทวกายานังนามานิเทศิสามมพิกเวเทวกายานังนามาิตังสุนาถาซาทุกังมนสิกโรธาภาศิซามเตเอวัมพันเตติโคเตปิคูภพระกวาโตปัจจโสูรมพระกวาเอตัถวจาสิโรกามนุกสสามมยถาภุมมาตถาสิ Yesita kiri kaparang hitata ta sama hita ปุถุสีห์วัสสันลีนาโลมาหังซาภิสัมพุโนโอทาตมะนาซาสุธาวิปัสสนามนาวิลาประโยปัญจสเติยตวาวะเนกาปิราวัตเวตัตโตอมันตยิสัทธาสาเวเกสาสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขวเตจ่าอาตาปมากรุงสุตวาพุทธัสสะสนังเตสัมปาตุระหุยานังอมนุสซานัตสสนังอาภิกเกสะตมะทักปุงสหัสสังอัทัสัตตเริงสะตังเอกสหา สานังอับมนุสย์านัทบ์อัมนุสยานัมัทสุงอะบเปเกนันต์มัทสุงทีสาสัพพาพุทธาหุงตันจะสัพพังอภิญญายะวาวะคิตตวานะจะกุมะตัตัวมันตยิสัทาสาวเกสาสะเนรัเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขวเยวหังกิตตยิสซามีกิราหิอนุปปัสสุสัตตาสหัสวายค้าอุมมากาภิรวัตถวาอิทิมันโตสุติมันโตวันนามันโตยะสสิโน โอทัมมานาพิการมุพิกูนังสมิติงว่านังจะสหัสเหฮมาวตายากานานาตะวันนิโนอิที่มันโตสุติมันโตวันนาวันโตยสสติโน โมทัมนาภิกามุงภิกขุนางสมิติงื่อนางสาตาคิราติสหัสายคานานตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนัมันโตยัสสิโนโมทัมนาภิกามุงภิกขุนางสมิติงว่านางอิเจเตโซรสาสหัสายคานานตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนัมันโตยัสสินโนโมทัมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงว่านาง เสามิตาปันจาสตายากานานาตวันนิโนยที่มันโตสุติมันโตวันน้มันโตเอสสิโนมุทามนาภิกาโมติคุนางสมิธิงว่านางคุมพิโรราชาไกโกเวปุลสานิเวศนังเพยโยนางสตาสหัสสังอยากฆ่านางปยยรูปาสติกุมพิโรราชาไกโกโซปะคัสมิติงว่านางปุริมะ ปุริมันจะที่สร้างราชาท่าตารปัสสะสติกันทัพปานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตาสาภาโวอินทนามามหาพลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนามันโตยสัสสินโมทัพมนาภิกาโมงกิโกนางสมิติงว่านางทักขีนันจะที่สร้างราชาวิรุณนะฮตับปัศสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตาสาภาโวอินทนามามหาพลา อิที่มัโตุชุติมัโตวันนวันโตยสัจสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงว่านังปฏิมัจ่าที่สร้างราชาวิรูปกโอภาษาสตินาคานางอาิิติมหาราชายสัจสิโซปุตตาปีตัสสะพระโวอินทนามามหาปลาอิทิมัโตุชุติมัโตวันนวันตยสัจสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงว่านัง อุตารัญจาดที่สร้างราชากุเวโรตับสระาสติยาข้านังอธิปติมหาราชยาสสิโซอุตตปิตาสาวาโวินทานามามหาภารายที่มาตัวชุติปันโตวันนวันโตสัสสิน โมทัมมานาพิกามงพิกโลนาสมิติงว่านาปุริมาทิสรัตตารัตโตทะกีในนาวิุณหกโกปชิเมนาวิรุปโกกูวิโรตรังทิสร้าัจตาโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัทธันรามานาอันทั้งสูวาเนกาพิราวัตเวเตสร้างมายามิโรทาสะ อาคูวันจจนิกาสธามายาโกเตนทูเวเดนทูวิทุปูเจวิปุโตสหะจันทโนกรรมเสตโทจากินนูนคันทูนิ่คันทูจับแนาโทอบะมัญโยจาเทวสุโตัวจามาติริจิตาเซโนจากคันทัพโพนโรราชาชโนสโพอาคูปัญจสิโคเจวะติมพารุสุริยวัชสาเอเตจันเยจาราชาโนคันทับพาสหราชุภิโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงว่านังอาคูนาปัสสนาคาเวสาราสหัตาจกา กัมภารสัตวราอาคูปายาคาสหยาติพยามุนาทัตตาราทัจัอาคูนาคายาสัสสีโนเอราวันโนมหานาโคโซปะคาสมิติงวังเยนาคาราเจสหัสหารันติทิพาทิชาปักขิวิสุทธาจักุเวหายาซาเตวันมะชาปตาจิตรัสุปันนาอิติเตสานามังอภยันตานาคาราชาณมาสิสุปันาตัวเข้มามะกาศีพุ้โตสันหาหิวาจาหิวปัตวะยันตา นาคาสุปันนาสารนาพังกาสุพุทธังชิตาวัชระหัตเทนะสมุทังอสุราสิตาพาตโรวสวัเสเทอิทิมนตยัสสินกาะกันชามะาพิสมาอสุราธานเวคัสเวปัจจิติสุจิติจจปาหราโทนโมจิสหะสะตัญจะพริปุตานังสะเพเวโรจนามกาสั้นในหิตวาพรลิงเสนางราหูพัทธามุปาขมุงสามาโยธานิพัันเตภิกูนังสมิติงว่านัง อาโปจะเทวาปัฐวิจเตโชวายุยตธาฆมุงวัรุณาวารุนาเทวาโสโมจายัสสาสหะเมตตาการุณากายกาคุเทวายัสสัตสินทัสเซเตทัสสัธากายัสสะเพนานาตะวันนิโนอิทิมันโตุชุติมันโตุวันนาันโตยสัสสิโนโมทัมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวะนังเวณภูจะเทวาสหริจะอาสมาจตุเวยมาจันทสุเปนิสัตเทวาตันธามาคูปุระกิตา

โอทัศมานาพิกาโมงภิกขุนังสมิติณวะนนางธาตุคุณสหภูเทวชลามากิศิขาริวะอริตักกาจโรชาจ่าอุมาปุปปานิภาสสีโนวารุณาสหธรรมชาจตุตาจ่าเนจกาสุเรยารุจิราอาโคอาโควัสสวะสดิสีโนทัสเซตทัศสถากายสเพลานตะวันนิโนอิทิมัตัวชุติมันตัววันนั้มตัวสัจสิโนโอทัมมานาพิกาโมงภิกขุนนางสมิติงวะนัง สัมมานามหาสัมานามนุสามนุสุตมักิทธะปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอะทาคูหัรโยเทวาเยจารุหิตาวสิโนปาระคามหาปาระคาอาคูเทวาเยสัสสินโนเถสเถทัสสทากายาสัพเพนานัตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนามันโตเยสัสสิโน โอทามานาพิกามงพิคุนังสมิติงว่านังสุกาการุมห้าอรุณาอาคูเวการุซาสหะโอทาตะคยห้าปาโมฆะอาคูเทวาวิจักขนาสัทธามัตตาห้ารักชามิสกาจายาสัสสิโนท่านยังอาคาปชนโยติสาภิวัตเตตาเซเตทัสทากายาสัพเพนานาตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตเอสัสสิโน โอทัมานาภิกษามุงภิกขุนังสมิเติงว่านังเขมไยาตุสิตายามากตะตะจายสัสิโนสัมพิตะการามาเซธาจตินามาจอาสวานิมานารติโนอาโกอาทากปารันิมิตาทัศเสตทัสสะกายาสพีนานาตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตสัสิโนโอทัมานาภิกษามุงภิกขุนังสมิเติงว่านัง สัทเทเตเทวานิการยาสเพนานาตวานิโนนามันนวะเยนะอัคันจุงเยจันเยสัติสสะสหปวุทธาชาติมักคีรังโอคาตินนามาณาสวังทะเคโมฆะตรังนาคังจันตังวาสิตาติตังสุภัมหามาปรามาโตจับปุตตาอิทิมาโตสหัสัณังกุมารโรติโซจาโซปะคะสมิติงวะนังสหัสสะพัมหามาโรูกานังมหะภัมหามาพิติตติ อุปปันโนชุติมันโตภิสมะกายโยยะสัสสโสตเสตาอิสรอาคูปเจกวะสวัติโนเตสัญจามัจโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตชะสภะภิกันเตสินเทเทเวสัพพมหากเกมาราเสนาภิกามิปัสสกันหาสัมันทิยังเอถาคันหาถาพันธทถาอาเคนะพันธมตุวสมันตาปริวาริเรถามาโวมุติถาโขจินังอิติตาธามหาเสนกันหาเสนาอเปสเย ปานิณาตระมาหะจารรังกัตวาณพีระวังยัดทาปวุสโกมีโคทนายนตสวิจุโกตัสโซปจุทาวติสังกุทโสยังวเสตันจะสัพังอภินญายะวะวคิตวาณจักุมาตาโตอมันตยิสัทธาสาวเกซาสเนระเตวารเสนาพิกันตาเตวิชานาถาพิกโมเตจาอาตาปมาครุสุตวัพุทธสัสสะสนังวีตาราเคหิปกามุงเนสังโรมปิอินเชยุง สัพเพวิชิตาสังขามาพยาติตายยัสสิโนโมทันติสาภุเตหิสาบกัเตชนีสุตาติสาตว